สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูหทัยรัตน์ด้วงอิน หรือครูน้อย มีหน้าที่พาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันค่ะ การเรียนรู้วิธีการทางประวัติศาสตร์ สิ่งแรกที่จำเป็นที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ ก็คือเรื่องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนั้น มีรูปแบบและวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ สาระสำคัญ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นร่องรอยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ในอดีต ที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีสองประเภท คือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ เรามาดูมาตรฐานและตัวชี้วัดกันนะคะ หนึ่ง สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย สอง รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อตอบคำถามทางประวัติศาสตร์อย่างมีเหตุผลค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายและแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง ข้อที่สอง เห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และข้อที่สาม สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เด็กๆ คะ การที่เราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นใดๆนั้น เราจะต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบค้นข้อมูล เด็กๆ เห็นภาพที่ครูน้อยยกตัวอย่างมาไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเด็กๆ รู้จักไหมคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้คือภาพผังเมืองยะลา เดี๋ยววันนี้ครูน้อยจะพาไปรู้จักผังเมืองยะลา และใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นกันค่ะ นี่คือภาพผังเมืองยะลาในอดีตค่ะ และนี่ก็คือภาพผังเมืองยะลาในปัจจุบัน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ครูน้อยพบว่า ผังเมืองยะลาได้จัดวางรูปขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นผังเมืองที่มีมาตรฐาน มีความสวยงาม โดยวางเป็นรูปเครือข่ายใยแมงมุม เป็นวงเวียนซ้อนกันหลายๆชั้น เด็กๆ คะ ผังเมืองยะลาเป็นผังเมืองที่มีความสวยงามติดอันดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ครูน้อยอยากจะชวนเด็กๆ มาเที่ยวยะลากันค่ะ
มาเที่ยวยะลายะลาพาให้สุขใจ ท่องเที่ยวชื่นชมเมืองใต้ปลายด้ามขวาน ที่ราบเชิงเขาตระการผ่านน้ำตานีไหลผ่านก่อนนั้นเคยเป็นหมู่บ้านหุบเขายาลอ ท่องเที่ยวยะลายะลาพาให้แปลกใจ ได้เห็นทะเลกว้างใหญ่อยู่บนภูเขา มีเผ่าชนเงาะซาไก่พระศรีวิชัยองค์เก่าอยู่ในถิ่นถ้ำลำเนากว่าสองพันปี นี่คือวิมานโลกสร้างสรรค์ให้พ้องเรา ให้เราหนุ่มสาวชาวยะลาได้อาศัย ให้เรามีบ้าน ได้อยู่อุ่นใจ เมืองงามวิไล ปากใต้บ้านเรา
หลังจากที่เราเที่ยวยะลาแล้ว เราก็มาสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นกันค่ะ ขั้นตอนการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนั้น มีอยู่แค่ห้าขั้นตอนนะคะเด็กๆ หนึ่ง ตั้งประเด็นสืบค้น สอง รวบรวมข้อมูล สาม ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สี่ สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และข้อสุดท้าย ห้า นำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ขั้นที่หนึ่ง ตั้งประเด็นสืบค้นเพื่อกำหนดเป้าหมาย หรือประเด็นคำถามที่ต้องการศึกษา ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไร สอง สถานที่สำคัญภายในท้องถิ่นมีอะไรบ้าง สาม จุดเด่นของท้องถิ่นคืออะไร สอง รวบรวมข้อมูลหลักฐานประเภทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา ทั้งจากข้อมูลที่ได้จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เด็กๆคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นอย่างไร ช่วงนี้ชี้แนะจากครูนีและพี่ชาลิฟมีคำตอบให้เด็กๆค่ะ
ต่อไปนะคะมาพบกับครูนีและพี่ชารีฟในช่วงช่วงนี้ชี้แนะช่วงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเด็กๆ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึง หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานั้น เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ แผนที่ เป็นต้นส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ตำนาน หรือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา และคำบอกเล่าครับ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นได้
ขั้นที่สาม การตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานหลายๆแห่งที่รวบรวมได้ ว่ามีความขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ตัวอย่างการตั้งคำถาม เช่น ใครคือผู้สร้างหลักฐาน หลักฐานนี้สร้างขึ้นเมื่อใด หลักฐานนี้พบที่ไหน วัตถุประสงค์ของผู้สร้างหลักฐานเป็นอย่างไร หลักฐานนี้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไร เป็นต้น สำหรับขั้นที่สามนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ที่ครูนีกับพี่ชารีฟมีรายละเอียดมาฝากเด็กๆกันค่ะ ไปพบกับครูนีกับพี่ชารีฟในช่วงนี้ชี้แนะช่วงที่สองได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะมาพบกับครูนีและพี่ชารีฟในช่วงช่วงนี้ชี้แนะช่วงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเด็กๆ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เรามาเริ่มกันที่หลักฐานชั้นต้นกันก่อนนะครับ หลักฐานชั้นต้นหมายถึง หลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง เป็นผู้บันทึกหรือจารึกเอาไว้ เช่น จดหมายเหตุ ศิลาจารึก บันทึกใบลาน โบราณสถานและโบราณวัตถุ รวมถึงสื่อต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ เป็นต้น ส่วนหลักฐานชั้นรองคือ หลักฐานที่ได้จากการเขียนตำรา หนังสือ หรือสื่อต่างๆ ที่มีผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว โดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราว แต่หนังสือ ตำรา หรือสิ่งต่างๆ ที่เขียนหรือจัดทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ จะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียบเรียง เอาเลยครับน้องๆ เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่ แล้วค่อยไปดูกันต่อในขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้น้องๆเรียงลำดับขั้นตอนการสืบค้นท้องถิ่นให้ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ ผิดค่ะ
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
เก่งมากครับ เก่งมากครับ
เด็กได้เรียนรู้ถึงหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นที่สี่ค่ะ ขั้นที่สี่ การสรุปเป็นเรื่องราวเพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการ คือ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไม มีผลต่อสังคมอย่างไร และเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้องตามความเป็นจริงให้มากที่สุดโดยไม่มีอคติ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นที่ห้านะคะ คือการนำเสนอเรื่องราวที่รวบรวมได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ โดยจัดเรียงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือเรียงตามลำดับหัวเรื่อง แล้วเรียบเรียงเพื่ออธิบายเรื่องราวที่สืบค้น อย่างเชื่อมโยง สัมพันธ์กัน มีความต่อเนื่อง และอย่างสมเหตุสมผลค่ะ
ช่วงร่วมด้วยช่วยกัน ครูนีกับพี่ชาริฟจะพาน้องๆไปร่วมกันคิดร่วมกันทำ ตั้งใจเรียนกันล่ะเด็กๆ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมาสามอย่าง และยกตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมาสามอย่างครับเรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร และจดหมายเหตุ ข้อที่สอง ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น อนุสาวรีย์ ภาพถ่าย และเครื่องประดับครับ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปครบทั้งห้าขั้นตอนแล้วนะคะ ช่วงสรุปบทเรียน ครูน้อยอยากให้เด็กๆไปทดสอบความรู้ที่ได้รับมาว่าเด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดในช่วงฉายเดี่ยวค่ะ
ช่วงฉายเดียว มาพบกับครูนีและพี่จาริฟกันค่ะ ตั้งใจเรียนกันล่ะเด็กๆ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น ถูกต้องครับ ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์
ใช่แล้วค่ะ
ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร
ถูกต้องค่ะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น
ผิดค่ะ
ผิดครับ
ถูกต้องค่ะ
ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น
ถูกต้องค่ะ
เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ในข้อแรกข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ สรุปข้อมูลโดยการแสดงความคิดเห็นครับ ส่วนการรวบรวมข้อมูลตั้งประเด็นสืบค้นและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คือขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นครับ ข้อสอง ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ คำตอบคือตั้งประเด็นสืบค้นครับ ส่วนขั้นตอนที่สองคือรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สามคือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ขั้นตอนที่สี่คือสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และขั้นตอนสุดท้ายคือนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบครับ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คำตอบคือโบราณวัตถุ เนื่องจากหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ส่วนจารึก ตำนานและพงศาวดารเป็นหลักฐานที่บันทึกเป็นตัวอักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อสี่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น คำตอบคือ จารึก เนื่องจากจารึกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนรูปถ่าย โครงกระดูกและโบราณสถาน เป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อห้า ข้อใดจัดเป็นหลักฐานขั้นต้น คำตอบคือ รูปถ่าย เนื่องจากหลักฐานชั้นต้นนั้น หมายถึงหลักฐานที่เกิดร่วมสมัย กับบุคคล หรือผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนนิทาน ตำนาน และหนังสือ ถือเป็นหลักฐานชั้นรอง เนื่องจากเป็นสิ่งที่เขียนขึ้น หรือจัดทำขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว โดยนำข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงใหม่
ขอขอบคุณสำนักการศึกษาเทศบาลนครยะลา ผู้อำนวยการผลิตค่ะ ขอบคุณสื่อการเรียนการสอนดีๆ จากโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทย และขอบคุณคุณครูสุรวิทย์ด้วงอิน ผู้ประพันธ์เพลงและขับร้องเพลงมาเที่ยวยะลาค่ะ เด็กๆสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆ จากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง หรือทางเพจเทศบาลนครยะลาได้เลยนะคะ ปรับผู้จัดทำคลิปนี้มีครูอยู่สามท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรก ครูสุรวิทย์ด้วงอิน หรือครูบอลค่ะ ท่านที่สอง ครูครูซาลินีลอเฮะ หรือครูนี และตัวคุณน้อยเองนะคะ ครูหัตถรัตน์ด้วงอินค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ